เจ้าของ
ฮะ
ไปยามเบ็ดกันปะ
ที่ไหนอ่ะ
ทุ่งนาพุ่นแล้วใส่แบบว่าหัวแรงนี่
พอดีเลยยังผมมีแนวกินแลง
<laughs> อย่าเว้าปานนั้นมันสิบ่หมานเด้ไปไปไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกคืนนี้พาพี่น้องมาเลาะเบ็ดปลาครับพี่น้องที่ใส่ไว้วังเขาแรงนี่ล่ะเสียบเหงือหวกไว้ยี่สิบเอ็ดหลัง <laughs> เดี๋ยวไป เลาะเบิ่งกันก่อนว่า ปลามันเริ่มใหญ่หรือยังครับพี่น้องอยู่น้ำทงไฮทงหน้าช่วงนี้ไป แผนการขึ้นนี่สิเลาะเบ็ดกันรอบเดียวครับพี่น้องเพราะว่ายังบ่ได้กินข้าวแลงกันอยู่ เลาะเบิ่งรอบเดียวหมานบ่หมานกะ <laughs> จังว่ากันถิ่มไว้เลยมื้ออื่นเช้าจังมายาม ถ้าบ่มีปลากะสิเน้นหาแนวใหม่กินแล้วครับพี่น้องแลงนี่ อิหยังนี่ อิหยังนี่เบ็ดคือเกี่ยวไปจั่งซั้นครับพี่น้อง ว่ามันหลุดแล้วบ่ คือจังนิ่งเลยโอ้โห มาแล้วครับพี่น้องแต้มแล้วเอาปลดให้น้ำได้ดอกเว้ย
ไม่กล้าจับ
ปลดเอานั่งปลดได้ดีมันสิดีมันสิหลุดได้แห่งตัวใหญ่มันสิดิ้นลงน้ำเด้
<laughs> เสร็จแล้ว
เอาเสียบใหญ่ให้น้ำเด้อ หวกก็ใส่ถุงไว้อย่างดีครับพี่น้องยามมันเต้นออก หลังสองครับพี่น้องนี่อุ้ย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 หลุดกับตาเลยครับพี่น้อง อุ้ย
อุ้ยอดเลย
อุ้ยหลุดกับตาเลยครับพี่น้อง
มันเกี่ยวนิดเดียวเหรอ
โอ้ย เสียดายเสียดาย
มาช้าไปเหรอ
เออมาซาไป
ไอ
โอ้เอาเกี่ยวเงี้ยให้น้ำเนี่ย
้
เสียดายเสียดายครับพี่น้อง ตัวใหญ่กว่าตัวแรกดิเนาะ โอ้เปล่าเลย เบ็ดแห้งใส่ไว้บ่หลายยังมาหลุดซ้ำ ปลาครับพี่น้องพุ่น เห็นแต่ เลียนสวนออกไปเอาคือบ่กินเงื้อนี่ ปลา โอ้ มันงับได้แต่หางครับพี่น้องตัวเมื่อกี้ดิ ไปลุยต่อ เฮ้ย ล่างบ่ดีแล้วฮะหลังนี่คือจมอึ้งจึงสั่นอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับพี่น้องอู้หลังนี่จมเลย นี่พี่
เกี่ยวต้นข้าวอีกบ่
ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่บ่นี่
ย่านหลุดเด้อ
คือจม โอ้ย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยบ่ซ้ำตัวมันหลุดเด้อ ตัวมันหลุดตัวใหญ่กว่านี้เนาะ
อืม
โอ้ยเอาเอาเอายังหมานอยู่ยังหมานอยู่ กินเลิกว่ะ
อืม <laughs> ใหญ่แล้ว
ใครเด้ยังมีตัวอยู่ ใครตัวเพิ่นบ่ หลุดอีก ยามเบ็ดมาได้สามสี่หลังฟ้าห้องหึมหึมมาแล้วครับพี่น้อง บ่มสิยามเบ็ดบ่แล้วฝนสินำมาก่อนบ่เนาะ อีหยังนี่หลังนี่คือจังดึงไปจังซั่น
อุ้ยมีตัว
มีตัวบ่
ใช่
เฮ้ย
อุ้ยจะหลุดไหมล่ะพวกยังคาปากอยู่เลย
โตซ้ำเก่าอีกแล้วครับพี่น้องโอ้ยแสดงว่าปลาบ่ได้ใหญ่เนาะ เออปลดให้น้ำแน่ปลดให้น้ำแน่ แสดงว่าปลายังบ่ได้ใหญ่อยู่ครับพี่น้องมีแต่ใส่เดียวกันเบิดเลย ไปครับพี่น้อง เฝ้าเฝ้าจักหน่อย เพราะว่าฝนมืดมาแล้วเดี๋ยวฝนห้ำก่อน เลี้ยวไปหลังคือจังติงยุดยุดนาน มีตัวครับพี่น้อง อุ้ยตัวใหญ่อยู่ผมเด้อตัวนี้ซ้ำตัวมันหลุดเลยครับพี่น้องนี่ อุ้ยพันคอเขาพร้อมอือหือ
เอ้ยเสียวหลุด
อืมอุ้ยถืออีกระปูยองพร้อม เอาจับให้แน่ปลดให้แน่อุ้ยถืออีปูยองเด้อตัวนี้
ใส่ตัว อุ้ยยังจะโดนปูแย่งอีกเนาะ
เออแหง
ห่วย
แหง แหงน้อยยังสิถึงยังสิมาแย่งกันอยู่เว้ย หืม ว้ายมาอีกแล้วครับพี่น้อง
ตัวใหญ่เหรอ
คือคือตัวน้อยซ้ำเก่าอู้ยจนเกี่ยวคักเกี่ยวเนี่ย
อุ้ยแก้มแหว่งแล้ว
เอาถือถือเบ็ดไว้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถือเบ็ดไว้เนี่ย
อ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว
อุ้ยพันอ่ะ
เดี๋ยวสิลงปลดเอา ได้บ่โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้วโอ้ย บักหอยมาเล่ม กินเบิด อืมที่ไม่โดนปลดอุ้ยสิรุดแล้ว สิรุดแล้วสิรุดแล้วโอ้ยเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย
อุ้ยแม่แม่
โอ้ย
ใจหายหมด
แห้ง แห้งหลุด แห้งเคยหลุดโอ้ยเบิ่งแน่มันเพิ่นซิดไอ้ปลาขึ้นไป บ่ย่านเบ็ดเกี่ยวเกี่ยวกันเลยวะนี่แม่ ห่วง ห่วงปลาหลายกว่า หลายกว่าคนอีกโอ้ย โคตรเดียวโคตรเดียว เกือบหลุดอีหลีล่ะ มาสาคนนี้มันหลุดเนาะ นิ่งคือเก่า ฝนเริ่มตกลิ่นๆแล้วครับพี่น้อง เหลืออีก น่าจะหลังสุดท้ายแหละอยู่มุมนี้ บ่มีหยังหลังนี่ก็คือ จบ ลงเบ็ดแล้วเด้อบาดนี้ครับพี่น้องโอ้คุณคุณคุณ ว้ายยังคือเก่า หลังสุดท้ายแล้ว สรุปว่าเบ็ดยี่สิบหลัง ได้ปลาอยู่จักตัว
ห้า
ห้าตัวบวกกับตัวหลุดเป็นหกตัวแม่นบ่โอ้ถือว่าบ่ธรรมดาถึงสิตัวบ่ทันใหญ่แต่ว่าก็ แล้วคาบย้อนอยู่เด้เนาะเออแล้วคาบย้อนอยู่ ไปครับพี่น้อง กลับไปหาเฮ็ดหยังกินแลงก่อนดอกฝนกำลังสิมาอีกแล้วไป สรุปว่าเฮ็ดหยังให้กินแลงนี่
ปลาช่อนหมกหม้อกับตำถั่วนี่
ปื้ย นี่บ่ เดาผิดครับพี่น้องมื้อนี้ผมคิดว่าเพิ่นสิไอ้แกงแกงใส่หน่อไม้ส้มอีก
เอ้ยพักบ้างเดี๋ยวหน่อไม้หมด
ว่ามันยังบ่เบื่อซั่นดอก ปรุงแล้วแล้วแม่นบ่นั่น
แล้วแล้ว
บื้ยพี่เด้อครับพี่น้องปลาเพิ่น ปลาห้าตัว ปลาคอมีแต่ตัวใหญ่ๆพุ่นน่ะ อืม ทำนี่มันบ่หมกหม้อ
อืม แค่นี้
เอาขึ้นข้างไฟ เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วนะดิ <laughs>
คือว่า ทาครับพี่น้องบาดนี้ โอ้โหไม่เลยพี่ทางพี่มึงเนี่ยพี่มกหมอเบิ่น
เอ้ ย เอาลงเลยปะ
เอาลงโลดลงโลด แล้วเดินมาตำทั่ว
แล้วแล้ว
มามายกมาเลย พอดีฝนกำลังรินเอาจกเข่าใส่เลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อบัดนี้
ชิมกันนะ
ฝน ฝนกำลังริน มกหม้อเพิ่น
ยังไม่ได้ชิมเลย
น้ำอองตองสั่นอืม อืม
แค่นี้พอนะ
ได้อยู่ได้อยู่หอมหอม หอม หอมตะไคร้ หอมตะไคร้หอม
หอมปลาช่อนใหญ่
เออหอมปลาช่อนใหญ่ มกหม้อปลาค่อใหญ่ครับพี่น้องอืมแซ่บอยู่แซ่บความเพิ่นอยู่
อุ้ยเอาแค่นี้แหละข้าวจะได้พอกันกับปลา
โอ้ เออ เฮ็ดโลด อืม อืม กินกับตำบักถั่วครับพี่น้อง
อืมชิมอยู่นะ
กินหยังก็แซ่บหรอกกินยามหิวเนาะ อืมเป็นไง
อื
ครับดี
ม
บอกแล้ว
ใส่พริกหลายโพดไปเนาะ
อืมต้องไปเฮ็ด อืม ฝนรินแย่ๆแบบนี้ครับรินเบิดขึ้นกับบ่รู้ว่าปลาสิกินเบ็ดบ่เด้อครับพี่น้องรอบเช้า จังนำถาเบิ่งนำกันอีกรอบเด้อบัดนี้ อืม ตัวน้อยๆแบบนี้มันก็ แซ่บไปอีกอย่างเลยเนาะ เนื้อมันอ่อนไหม โอ้มันบ่ได้เอาจานมาวาง กินหัวมัน
นี่ไงเอา อืม เอาเอา
อืมเอาเป็นหยังดอกวางนี่ก็ได้ เลยกัน มันแบบว่า เนื้อมันพลอยครับพี่น้องเนื้อมัน เขาเรียกว่าไงเนื้อมันนิ่ม มันเข้าเครื่องง่าย ถ้าตัวใหญ่ๆมันก็ เป็น <laughs> เป็นอีกแบบหนึ่ง อืม อืม ตัวซ้ำนี่แหละพอดีแซ่บ อืม แม่นบ่
แบบไปละ
แซ่บไปดีเด้ อืม อืม เด็กการมกหมอเพิ่น อืม
คิดว่าจะได้เก็บหอยเตอรี่มาแล้ว
อืม อืม คิดไว้กัน
หลายครับ
อืม ครับ ถ้าเบ็ดบ่ถึกนี่ก็ว่าสิเก็บบักหอยเชอรี่เก็บกระปูมื้อนั้นแหละครับพี่น้อง <laughs> มาเฮ็ดกินแลงอืม จบเจียนะมื้อนี้หมาน ยามรอบเดียวได้ห้าตัวหกตัวซ้ำตัวที่มันหลุดเนาะ
เหลือใจตัวที่หลุดละ
อืม แต่ว่าหาตัวแล้วคาบเดียว <laughs> อืม อืม ผ่านอยู่ผ่านอยู่ มึงเนี่ยพี่ เนื้อขาวต้องครับพี่น้อง อืม ปลาคอทงปลาคอหน้า
อืม
อืม
พอดีเลยสดร้อนๆฝนตก
อืม ช่วงนี้ พายุก็ยังบ่ได้ไปอยู่ครับพี่น้อง <laughs> กลางเว็นกับฝนตกเบิดมื้อ
เลยห่างปลาโดส้มปลาโดเลย
อืม เอ้ยบ่ได้ไปล่าบักล่าเลย ฟ้าบ่ทันได้เปิด ถือว่าคักอยู่เนาะ เอาลืมซ้ำนี่บ่ฝน ว่ามันตกแห้งสาเฝ้ามา โอ้ แซ่บแซ่บ จับไม่หิวข้าวอยู่ กินข้าวแล้วครับมันสิพากันนอนเลยเหรอครับพี่น้อง <laughs> มื้ออื่นพุ่นล่ะ จัง ตามรุ่นน้ำกันอีกเที่ยนึงครับพี่น้อง จองมาเลยเรียกหวย
อืมเอาโลด บ่มักดอก
หมอมันแสบบ่รู้เนาะ
อืม
บรรยากาศเย็นๆช่วงหกโมงเช้าครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนนำลงมาอีกเบิ่ง น้ำท่วมเบ็ดแล้วครับพี่น้อง เฮ้ยจักสิเป็นสีส้มจังใดล่ะเช้านี่ไปไปเบิ่งน้ำกันดีกว่าครับพี่น้องว่าสิมีจักโตจักใดติดเบ็ดบ่พอได้ป่นบ่ เบิ่งแหน่พี่ครับพี่น้อง น้ำล้นทีบล้นแดน หลังนี่หมานเด้อเมื่อคืนนี่ รอบเช้านี่คือสิบ่มีหยังดอกคือเบิ่งแหน่พุ่น น้ำท่วมปานนี้พุ่นน่ะเอ้ย หลังนี่มีลากครับพี่น้อง เฮ้ยน้ำท่วมๆโอ้เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว โอ้
ตัวหลุดเมื่อคืน
โห
เอ้าได้ปลาหมอ
หลังรถเมื่อคืนนี่บ่อืมเอาปลดให้น้ำเนี่ย ปลดง่ายๆดอก แค่นี้ อ่ะไปลุ้นต่อครับพี่น้อง มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ โอ้หลังนี่แม่ โอ้หลังนี่หลุดครับพี่น้อง อื้อหือ เสียดาย หลังนั่นคือจัง โกงของน่งลงจังสั่นครับพี่น้องนั่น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 ยุบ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 มียุบมียุบโอ้ยโอ้ยโอ้ย ใส่เก้าใส่เก้าเมื่อคืนนี่
ใส่ก่อนจะหลุด
พอได้บ่ล่ะ โอ้ยได้อยู่ น้อยเดียว อืม ว่ามันสิได้ปนแต่ปลาเข็งแล้ว มานปลาคอ จุ๋มจิ๋ม ไป โอ้ มิดซีรี หึหลังนั้นมีนมเนียมครับพี่น้อง นมเนียมนมเนียมนมเนียมนั่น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  อุ้ย มาอีกแล้ว ไซส์เดิมไซส์เดิมอุ้ยไก่สีรุดแล้วนั่น
อืมสักถุงจอกัน
เอาสุดๆ อู้ เอาปนเลยเด้อ อุ้ยหลังนี่คือกันหลังนี่นวมเนียมนวมเนียมนวมเนียมครับพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อืม อืมอืมอืมโอ้ยใส่เก้าใส่เก้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทันละ
บ่ทันแล้ว โอ้หลุดต้นหาเลยครับพี่น้อง อุตส่าห์เฝ้าแล้ว
อืมไม่ได้เอาถุงไปลอง
โอ้ ย โอ้ยเสียดายเสียดาย
ทั้งกลางคืนทั้งเช้าเลย
ตอนเช้าก็ยังหลุดอยู่ครับพี่น้อง หลุดไปบ่เห็นกับบ่ได้นี่ยังให้เห็นอยู่ ยังว่า หลุดแล้วเห็นอยู่เนาะ ที่มันเบิดขึ้นก็น่าสิหลุดไปโลด โอ้ย เห็นว่าตัวบ่ใหญ่ก็เสียดายอยู่เด้อ โอ้ยอีกระปูอีกระปูเอาพ่อพ่ออื้อหือ
เอา
แม่หวานมุมเพิ่นมักครับพี่น้องอีกระปู
เอาไว้ในนี้ได้ปะ
ได้แต่อีกระปูนานบ่ค่อยแซ่บคือปูเขื่อนเด้อ
เอามาโหลด
มันสิบ่ค่อยมันเอา เหลือสามหลังสุดท้ายครับพี่น้องนี่โอ้ย เนี่ยยังคือเก่าเลย เดี๋ยวไปเห็นขั้นก็นิ่งอยู่คือเก่า เฮ้ย หลังนี่คือเป็น เกี่ยวๆเข้าไปในป่าเขาครับพี่น้อง จังไดหลุดหรือบ่ ว้าย <laughs> บ่หลุดแต่ว่า ถืออีหยังบ่ได้กิน
ยังสิโดนแย่งอีก
<laughs> เทิงกับปูเทิงไอ้เทิงกับปูเทิงบักหอยแหละครับพี่น้องเจาะกินเพิ่นยังสิมาญาติกินอยู่เนาะ <laughs> ได้สามตัวหลุดไปอีกตัวหนึ่ง
อืม
<laughs> ยังมาแย่งกันกินอยู่เว้ย
อาทิ้งนะ
โอ้ยเอาไปโลดเอาไปให้บักขนม สรุปว่า เช้านี้เห็นปลาอยู่ สามตัวเนาะ สามตัวสี่กับตัวหลุด
กับหนึ่งวิญญาณ
สี่กับตัวหลุดครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนละครับพี่น้อง ไปะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง